ใจดูรถงามครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาบก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวงานสร้างนะครับ งานสร้างเฉพาะคันนะครับ คันนี้ ลูกค้านำแบบมานะครับ ผมนำแบบมาเองนะครับ ต้องการให้ทางร้านทำให้ตามแบบนะครับ แต่แบบก็มาเฉพาะข้างหลังนะครับ ทางร้านก็ต้อง หาแบบจากในเน็ตนะครับ เพื่อที่จะให้มุมมองมันชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้านะครับ นะฮะ ต้องขอบคุณลูกค้าจากขอนแก่นมากๆครับ ที่ไว้วางใจงานสร้างของทางร้านนะครับ ส่วนงานก็ ออกมาตรงตามแบบครับผม อาจจะมีผิดเพี้ยนนิดนึงนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่างานตามแบบก็เป็นงานจาก ต่างประเทศนะครับ จะเป็นงานน็อกดาวน์นะฮะ ราคาก็จะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ทางร้านก็ นำมาปรับเปลี่ยน เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้เข้ากับ ตัวรถมากที่สุดนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับแบบมากที่สุดนะครับ ส่วนงานก็ ใช้เหล็กขนาด ความหนาสองนิ้วนะเอ้ยความหนาสองมิลนะครับ ทุก ทุกตัวนะครับ ความหนาสองมิลอบด้วยสี powder coat นะครับ เชื่อมทุกจุดนะครับ ลูกค้าก็เน้นมาเรื่องรอยเชื่อมนะครับ แต่ทางร้านเชื่อมทุกจุดอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วงนะฮะ ยิ่งเป็นงานเอาดออย่างนี้นะครับ โดนแดดโดนฝน โดนน้ำนะครับ ทางร้านทำ งานเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจต้องการงานสร้างแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้าน ยินดีให้บริการนะครับ และก็ ประเมินราคาฟรีนะครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนงานก็เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะ ตัวนี้เป็นงานขึ้นรูปเป็นงาน ชิ้นเดียวนะครับ ขึ้นรูปที่ร้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ใกล้เคียงตามแบบมากที่สุดนะครับ โครงตัวนี้ก็จะเป็น มันจะมีทั้งหมด สามชิ้นนะครับ โครงสร้างหลักหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เป็นถาดแหลกข้างบนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีบันไดนะครับบันไดอีกหนึ่งชิ้นนะครับทุกอย่างก็ น็อกดาวน์นะครับสามารถถอดออกได้นะครับไม่ได้เชื่อมติดกับตัวรถนะครับผม นะฮะ นะครับ มีอะไรก็เก็บงานให้ครับเก็บงานให้ลูกค้าบ้างเล็กน้อยนะครับผม ตรงไหนลูกค้าขอมาทางร้านก็จัดให้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม อาจจะ <laughs> รีวิวไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นะฮะ มันค่อนข้างที่จะแดดนิดนึง นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด นะครับร้านตั้งอยู่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ